เป็นสเปรย์ไล่ยุง ไม่ใช่สเปรย์ฆ่ายุงนะครับ เทคนิคการใช้สเปรย์ไล่ยุงแท้ๆของไร่ห้าดาวนะครับ สเปรย์ไล่ยุงเนี่ยผมเก็บเกี่ยวเองแล้วก็สกัดน้ำมันหอมระเหยจากต้นตะไคร้หอมแท้ๆเลยนะครับ ที่ไร่ห้าดาว หลักการใช้มีอยู่ สาม ข้อครับ ข้อแรกคือตัวสเปรย์เนี่ยนะครับ เราพอถอดฝาแล้วนะครับ มันสามารถหมุนหัวฉีดสเปรย์ได้ครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่ทราบว่ามันหมุนได้ บางคนต้องการหมุนไปด้านหลัง หรือด้านหน้าสติ๊กเกอร์ก็ตามใจชอบเลยครับ แต่ผมเองมักจะใช้ด้านหน้านะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งครับ ข้อสอง สเปรย์ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นละอองฝอย แปลว่าฉีดอย่างนี้ครับ อ่า ดังนั้นครับก็ไม่ควรจะให้ อ่า เข้าใกล้กับดวงตาหรือไปโดนกับอุปกรณ์ที่มันเป็นโลหะมากๆนะครับ แม้จะเป็นของธรรมชาติแต่ต้องระวัง ผมใช้วิธีการนี้ครับ ฉีดเข้าที่ฝ่ามือนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ลูบหลังแขน ส่วนนี้นะครับที่ยุงชอบกัดครับ แล้วก็ที่นี่ครับลูบหลังแขน เห็นไหมครับ นี่คือเทคนิคแรกๆ แล้วก็ถ้าเกิดเยอะจริงๆก็จะ โทษนะฮะ เนี่ยแถวนี้ด้วยครับ ด้านหลังใบหู แต่ไม่ควรจะทาใกล้ๆกับดวงตานะครับ นี่คือจุดต้องระวัง แม้เป็นตะไคร้หอมที่สกัดแท้ๆจากธรรมชาติก็ต้องระวัง นี่คือเทคนิคข้อที่สองครับ คือฉีดใส่มือนะครับ แล้วก็แตะในส่วนที่เราต้องการใช้ แล้วก็ข้อที่สามครับ ผมเองจะติดสเปรย์ไล่ยุงเนี่ยใส่ไปในกระเป๋ากล้องตลอดเวลา ยุงจะออกหากินมากช่วงตอนเย็นนะครับ กับพลบค่ำเช้าๆเนี่ยฮะ ถ้าใครถ่ายภาพที่เป็นแสงทไวไลท์ แสงยามเย็น แสงพลบค่ำเนี่ย พอเริ่มมืดนะครับ ยุงจะออกเยอะมาก ผมจึงต้องมีตัวนี้ครับ นอกจากน้ำดื่มนะครับ ผมก็จะมีตัวสเปรย์ไล่ยุงติดกระเป๋ากล้องไว้เสมอครับ เพราะว่าเจอมาเยอะเลยครับ แล้วเยอะจริงๆ ดังนั้นครับ เมื่อคุณต้องอยู่ในที่ที่มืดกลางคืนช่วงหัวค่ำ อย่าลืมฉีดสเปรย์ไล่ยุง หรือติดสเปรย์ไล่ยุงไปด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เวลาเราฉีดใส่เสื้อผ้า อย่างนี้ครับ ถามว่าฉีดได้ไหม ฉีดใส่เสื้อผ้าได้นะครับ นิด นิดหน่อยอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะฉีดใส่เสื้อผ้าได้ แต่แนะนำว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าที่สวยมากๆ เป็นผ้าที่ บอบบางมากๆ ก็ไม่แนะนำนะครับ ควรจะเลือกเสื้อผ้าสีขาวหรือสีสว่าง ยุงจะไม่ชอบครับ ถ้าใส่เสื้อผ้าสีโทนมืดๆ หรือสีดำๆเนี่ย ยุงจะชอบ นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่เชื่อลองดูได้ครับ ในพวกท่อยางรถยนต์เก่าๆดำๆนะครับ ยุงจะเยอะ แต่ถ้าสีขาวๆยุงจะไม่ค่อยชอบมากนัก เป็นส่วนที่ช่วยเราได้นะครับ ดังนั้นครับ ข้อหนึ่งคือเปิดฝา เลือกหมุนให้ถูกต้องตามทิศทางที่เราต้องการ ข้อสองครับ ฉีดใส่มือก่อน ง่ายดีครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลูบบริเวณหลังแขน หลังใบหูที่ยุงเขาชอบนะครับ แล้วก็ข้อสามครับ เราฉีดใส่บริเวณเสื้อผ้าได้ในระดับหนึ่งนะครับ ควรเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้มีสีสันมากเกินไป หรือไม่ได้บอบบางเกินไป นี่คือเทคนิคการใช้สเปรย์ไล่ยุงนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับ สเปรย์ไล่ยุงเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเก็บไว้นานๆ เนื่องจากว่าสี เป็นสีธรรมชาตินะครับ สีอาจจะจืดจางลงไปได้ ไม่ได้สีเหลืองอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ แต่สีจืดจาง สรรพคุณไม่ได้หายไปไหน เพราะว่ากลิ่นของตะไคร้หอมยังคงอยู่ นี่คืออีกข้อหนึ่งครับ ผมเคยเก็บไว้เป็นปีนะครับ ก็ยังมีกลิ่นที่ไล่ยุงได้ แล้วก็แถมเล็กน้อยครับ ยุงบางครั้งถ้าเกิดในหน้าฝนที่มันมียุงที่มันดื้อจริงๆ มันเป็นสเปรย์ไล่ยุงนะครับ ไม่ใช่สเปรย์ฆ่ายุงนะครับ ดังนั้นครับ มันก็จะมียุงที่ดื้อไม่ดื้อด้วย อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นสเปรย์ที่ปลอดภัยกับเราพอสมควร แล้วก็เป็นเพียงสเปรย์ไล่ยุง ไม่ใช่สเปรย์ฆ่ายุงนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนรู้ครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคงจะสามารถใช้สเปรย์ไล่ยุงตะไคร้หอมที่ผลิตจากตะไคร้หอมแท้ๆจากไร่ห้าดาวได้ได้อย่าง สะดวกง่ายดาย แล้วก็รู้วิธีการมากขึ้นนะครับ ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่อุดหนุนสเปรย์ไล่ยุงไร่ห้าดาวครับ